ครับหลังจากตอนนั้นก็ คลิปนั้นกับนั่นนะครับปานี้กับไป เอาไม้มาสามต้นไม้ยูคา สิไปเอาขึ้นในบ้านนี่ โอ้ย มันแมงขึ้นลุงก่อนไว้ที่ปลาลูกปลาลูกคอกไง มันก็พอเขาหลอบพยากรณ์นะเฮ้อ ตัวซ้ำเนี่ย เงื่อนเธอเลยอยู่พี่น้องเอ้ย ปลายังกินมันปลาโดเตะ ปลาโดเขาไปกินมันเตะ โอ้ว่าได้มายาม เอา เบิ่งพุ่นอะ ยกหน้าเธอเลยแล้ว ตอนมาหลายคนบัดนี้มา จะเอื่นกันมาเอาขึ้นเมด มารถเกี่ยวขึ้นสอยกันเด้อ คลิปที่ผ่านมาเนี่ย พอเท่าขึ้นมาท่านใด มาบัดนี้มาเอาต่ออีก เอา เบิ่งน้ำกันครับผม เงื้อเธอเลอะเงื้อเธอเลอะ มาหอดแล้วโซวิธีใดบ้าง
สอดเข้าไปได้บ่ล่ะ สอดเข้าไปนี่แล้วก็เอาอัน อันนี้เข้าไปแล้วก็เอากระสอบปุ๋ยใส่ใส่แผง ฮะ
เอาไปทางเครื่องกูเทศเลยเด้อ
เอาไม่พ้นเดี๋ยว
บ่อันนี้ไม่เสียบกับไปนี่ทางไปหอดกูเทศ
เออสิทางไหนบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางอามก่อน
ทางไหนเขา
ทางอามถอยหลัง
โอ้ย
ได้ปะ
ซื้อมาส่งไปกัน
สอดเข้าไปเลย
เอาไม่เห็นเป็น ดัน
เดี๋ยว
เขาทางไหน
ลงไปพวกเนี้ยลงแต่เดี๋ยวลงมาเที่ยวก่อน
นี่เดี๋ยวก็แล้วสัมผัส
แล้วมันแห้งเลย
มาน้ำคู่ข้องให้อยู่
ว่ายังมันแห้งเดี๋ยว
เอา
ไป
ได้ปะ
ว่ามันดินเที่ยงกัน
ฮะ น่าเดินก็ได้ เดี๋ยวเทียดอันนี้ไว้เอาเอาเขา เอาเขาใบแท็กเด้ออันนี้ใส่กับเขาใบแท็ก ขวาไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันจะหมุนไปได้เลย บ่ให้ไม้สูตรนี้ มี ไม้ใส่ตัวนั้นได้บ่วะ
เอาวิธีการเอาขึ้นครับผม วิธีการเอาขึ้นแล้ว
ต้องเอาไม้ห้องให้มันแลนอยู่บนนี้
ไม่ตัวน้อย
ให้ไปหน่อยเกี่ยวเจ้า ปาดใส่กันเอา
เอาแบบข้าง เรียกข้างคันแท้
ผ่านเลยสิ ผ่านเล่นบ่ รุดไปตามไปตามทางมัน เอาขึ้นขี้ก็ได้เอาขี้เลย
ถ่ายวิดีโอพร้อมสิเด้อนี่
ได้ได้
ไล่สดพร้อมบ่
เอา
ครับ
เอาอาม
อันนี้แค่สามบาทนี่น้ำฟ้าปลาดุกนี่
โอ้ตัวนี้เห็ดบ่วงตัวนี้
แม่นครับแม่น
บ่วงตัวนี้เอามาคล้องตัวนี้ครับผม โอ้คล้องใส่ตัวนี้เลย
ครับดึงแล้วมันสิยึดมันสิลอยกัน
เออมันสิลอยบัดนี้ โอ
กระสอบก็ตัวงามแต่ปลาดุกกระตาเขาจะได้กระดาษที่ดำปื้อๆอยู่
้ นี่ครับผม
บ่บ่งามจังไดเขาเอาแนวอื่นไปเทลงกระดำปื้อๆตัว ถามผู้พลพานเห็นมาไปยังนั่น
โอ้ยอย่าไปบอกทำไมบ่กินเท่าซุมือนี่วะ
เขาเอาอัน ของอัน
ต้นยังไงสิ
ไป
ไม่ต้องห้อง
บาดมันขึ้นตัวนี้แยกเขาจังสอบสักทีดีมัน
โอ้ยเห็นเขาได้เห็นกระสอบปลาดุกยังมาได้ความรู้เลย
เอาเอาใส่ขานั้นขานั้นมันลงไหล เนี่ยว่างขาขาดนะ
เจ้า
นี่ไงพ่อครับบ่เนี่ย
เห็นบ่ละไป ไม่ล้างมันปะเอาวางเลย
ครับเลยบ่ลงวะ
เห็นบ่ล่ะ
วางเลยไป
ใช่นานแล้ว
วางเลยวางเลย
เดี๋ยวลืมเลยเกี่ยวด้วย ไม่เหยียบไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้คนคนเนี่ยมันรถของใหญ่เนาะรวมแต่ละเทียพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันจะตันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านแล้วมันบ่เป็นหน่อยๆตันเล่น
โอ้ยบ่เลี้ยว
มาใส่ขีดตัวม
อีกสักตันแปดตันได้บ่
แปดตันเก้าตันหมดแล้ว
เทิงเขาอีกเนาะ
ต้นเขาก็ดึงออกไป
แมน
แปยี่สิบตันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตันหมดแล้ว
เอากับบอกว่า
เออ ให้คิดว่าบนบน
หนักกับบ้างเด้อ
เบาดิครับพี่น้องนี่
ไปทุบตัวหมอกก่อน
เอา มันเป็นยังเป็นนี่ปรารถนาบ่อยากให้มันลมจากเม็ดนี่รถเกี่ยวนี่เนาะ
เอ้ยใครอยากกินแล้ว
เออเอาเอาเบิ่งเบิ่งสิขึ้นได้บ่ครับผมมื้อนี้ จังได๋ก็ต้องขึ้นเพราะว่าประสบการณ์ผ่านมาแล้วสี่สิบปีแต่วิธีการรถคันใดล้มก็ไม่นี่แหละครับเสียอาเนี่ยเป็นผู้แปลขึ้น
แต่ว่าใส่ไมโคร
<laughs> แต่ว่าใช้โค้ขึ้นอย่างเดียว
เอาลงมาเอาลงเอาลงจ้ะ
โอ้ว่าตัวนี้บ่ได้เฮ็ดไว้ไทยใส่ประโยชน์ตัวนี้ตัวละเนาะ
โอ้ว่ามันเอาบุญบังไฟเหรอมัน ยกขึ้นเนี่ย ยกยากเลยเด้อบัดเพราะว่ากระสอบ
ระดับอินเตอร์ ระดับปรมาจารย์ ขับเอง ต้องขึ้น เอารถเกี่ยวขึ้นจากลมไปกันครับผม รถลมรถลม ขันหัวบ่จักนี่บ่เข้าไปบ่ได้ที่เขาบ่จักวิธีเฮ็ดเนาะ เกี่ยวเกี่ยวได้ล่ะ เกี่ยวอยู่ทั้งตัวปุ๋ย
ไม่ได้เลยหรอกครับ ปีเดียวกับเพื่อนหรอก
โอ้ตาเศร้าเพื่อนเข้ามานั่นมาเลยเฮ้ย
เอาขึ้นแล้วเนาะลุงกวนบานนี่ ลุงกวนคันผู้ว่าเป็นนี่บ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 ่เป็นนี่บ่ขึ้นนี่เนาะ
ไว้
คุ้มยุงสิดินี่
เกือบไปทางไหนเหรอที่นี่เค้กเค้กร่วมเรียบร้อยกันนะครับเพิ่นสายพานกันงานมา
เดี๋ยวไป
เกี่ยวเลยอย่าเกี่ยวเด้อ
เกี่ยวออกมาแล้วเกี่ยวมาพี่แล้ว
ไม่ถึงซอยกันกันเด้อ
มีดเด้อมีดเด้อมีดเด้อ
เมียดยี่พี่
อย่าอย่าให้คนมาเลียนแบบเด้อ
ยาแท้
โอ้โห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 
สี่สิบปีเดี๋ยวไมโครดึง
เต้
มีแต่ไมโครดึงเด้อ
อืมตอนนี้เลยเลยตัวนี้เลียนแบบไม่ตินี่ โอ้หัวชิดไปเรื่อยเนาะคนเนาะเก่งเก่ง
แบบเก่าเลยครับแต่ว่าไมโครมาแพง
โอ้ไม่โคตรมาอันแพง
โก้กับโก้อยู่ของเหรอ
ตามครับผม หลังจากขึ้นแล้วก็นำต่อเลย สิมีหนูมีหนูกับเบิ้งน้ำกันไปเรื่อยครับผม เอาคนน่ะ นำแล้วพี่น้องนำแล้ว คนน่ะ นะ เอา ก็ฝากเป็นกำลังใจ เอารถขึ้นได้แล้วก็ดีใจครับผม เอาก็เจียวต่อไปหนูไว้หนูนี่บ่ได้ว่าก็ต่อรถขึ้นแล้ว เอาก็ฝากกำลังใจให้ครับ ทีมงานเซียนอีสานนำ ว่าลุงเจียว ลุงกวนเสียหายังไงยังไงพี่น้องเบิ่งก็ติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้ก็ สิไปหาเบิ่งหนูต่อไปครับผมว่าสิได้บ่ได้ก็ อย่าเพิ่มว่ากันครับผม